เครื่องแบบและเครื่องหมายของเจ้าหน้าที่ด่านควบคุมโรคติดต่อระหว่างประเทศ ยึดตามสำนักนายกรัฐมนตรี ฉบับที่ ห้าสิบห้า ให้พนักงานควบคุมโรคติดต่อประจำด่าน ซึ่งมีอำนาจและหน้าที่ตรวจและป้องกันโรคติดต่อระหว่างประเทศ ตามกฎหมายว่าด้วยโรคติดต่อสำหรับแต่งเครื่องแบบพิเศษ โดยมีรายละเอียดดังนี้ หนึ่ง เครื่องแบบชาย ชนิดเครื่องแบบมีสองแบบ คือเครื่องแบบสีกากีและสีขาว เครื่องแบบสีกากีประกอบด้วย หนึ่ง หมวกทรงหม้อตาลสีกากี การสวมหมวกให้สวมในโอกาสอันควร สอง เสื้อคอพับสีกากี สาม กางเกงขายาว สี่ เข็มขัดด้ายถักสีกากี ห้า รองเท้าหุ้มส้นสีน้ำตาลหรือสีดำ เครื่องแบบสีขาวประกอบด้วย หนึ่ง หมวกทรงหม้อตาลสีขาว การสวมหมวกให้สวมในโอกาสอันควร สอง เสื้อคอพับสีขาว สาม กางเกงขายาว สี่ เข็มขัดด้ายถักสีขาว และ ห้า รองเท้าหุ้มส้น สำหรับเครื่องแบบหญิง ซึ่งชนิดของเครื่องแบบมีสองแบบด้วยกันนะครับ นั่นก็คือเครื่องแบบสีกากีและสีขาวครับ เครื่องแบบสีกากีประกอบไปด้วย หนึ่ง หมวกพับปีกสีกากี การสวมหมวกให้สวมในโอกาสอันควรเหมือนกับผู้ชายครับ สอง เสื้อคอพับสีกากี สาม กระโปรงสีกากี สี่ เข็มขัดทำด้วยด้ายถักสีกากี ห้า รองเท้าหุ้มส้นสีดำหรือสีน้ำตาล หก ถุงเท้าถ้าใช้ให้ใช้สีเนื้อ เจ็ด กระเป๋าถือถ้าใช้ให้ใช้สีน้ำตาลหรือสีดำ เครื่องแบบสีขาวประกอบด้วย หนึ่ง หมวกพับปีก สีน้ำเงินดำ การสวมสวมเช่นเดียวกันครับ ในโอกาสที่เหมาะสม สอง เสื้อคอพับ สีขาว สาม กระโปรงสีน้ำเงินหรือสีดำครับ สี่ เข็มขัดหนังสีดำ ห้า รองเท้าให้เป็นรองเท้าหุ้มส้นสีดำหรือสีน้ำตาลครับ หก ถุงเท้าถ้าใช้ให้ใช้สีเนื้อเช่นเดียวกันครับ กรณีข้าราชการหญิงที่เป็นหญิงชาวมุสลิมให้ใช้ผ้าคลุมศีรษะ สีกากี หรือสีดำ หรือสีที่กลมกลืนกับเสื้อ กระโปรงหรือกางเกง โดยให้คลุมศีรษะทั้งหมดยกเว้นใบหน้า ชายผ้าคลุมศีรษะด้านข้างยาวถึงบ่า ด้านหน้ายาวถึงระดับอก ขอบผ้าคลุมเย็บเรียบ ในกรณีที่มีการสวมหมวก ให้สวมหมวกกับผ้าคลุมศีรษะ สำหรับเครื่องหมายข้าราชการฝ่ายพลเรือน ในมาตราที่ ห้า ตามพระราชบัญญัติ เครื่องแบบข้าราชการพลเรือน พศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด เครื่องแบบข้าราชการฝ่ายพลเรือน หมายถึงเครื่องแบบแต่งกายทั้งหลายที่กำหนดให้แต่งรวมทั้งเครื่องหมายตำแหน่งสังกัด หรือเครื่องหมายอื่นๆ ตลอดทั้งสิ่งประกอบแบบอย่างอื่นด้วย สำหรับเจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อระหว่างประเทศ ปัจจุบันใช้เครื่องหมายประกอบด้วยดังนี้ ลักษณะอินทนูแข็งกับชุดเครื่องแบบสีขาว หนึ่ง เครื่องหมายอินทนู แถบสักหลาดสีเขียวใบไม้ กว้าง ศูนย์จุดห้า เซนติเมตร ติดตามอินทนู ชิดกับไหล่ข้างละหนึ่งแถบ สอง แถบดิ้นทอง ติดบนอินทนู ถัดจากแถบสักหลาดสีเขียวใบไม้ ดังนี้ ข้าราชการประเภททั่วไประดับชำนาญงาน และประเภทวิชาการระดับปฏิบัติการ แถบดิ้นทอง กว้าง หนึ่งจุดสอง เซนติเมตร สาม แถบ ข้าราชการประเภททั่วไประดับอาวุโส ประเภทวิชาการ ระดับตั้งแต่ชำนาญการ ชำนาญการพิเศษ และประเภทวิชาการ และประเภทอำนวยการ ระดับต้น แถบดิ้นทอง กว้าง หนึ่งจุดสอง เซนติเมตร สี่ แถบ สำหรับข้าราชการประเภททั่วไประดับอาวุโส ประเภทวิชาการ ระดับชำนาญการ ชำนาญการพิเศษ และประเภทอำนวยการ ระดับอำนวยการต้น แถบดิ้นทองกว้าง ห้าจุดห้า เซนติเมตร หนึ่ง แถบ กรณีแถบดิ้นทองมากกว่า หนึ่ง แถบ ให้มีแถบสักหลาดสีเขียว ใบไม้ สอดระหว่างดิ้นทองด้วย มีเครื่องหมายรูปงูพันคบเพลิงมีปีก ทำด้วยโลหะสีทอง ติดถัดจากดิ้นทอง เว้นระยะพองาม ให้ยอดคบเพลิงอยู่ทางด้านคอ สำหรับแพรแถบย่อ เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าขนาดเล็ก มีสีตามแพรแถบของเครื่องราชอิสริยาภรณ์ เหรียญอิสริยาภรณ์ และเหรียญที่ระลึกต่างๆ โดยจะมีเครื่องหมายชั้นเครื่องอิสริยาภรณ์ติดอยู่บนแพรแถบ ซึ่งเป็นแถบย่อ ไม่หุ้มพลาสติก ใช้ประดับแทนเครื่องราชอิสริยาภรณ์ เหรียญอิสริยาภรณ์ และเหรียญที่ระลึกต่างๆ ในโอกาสแต่งเครื่องแบบปกติขาว และเครื่องแบบปฏิบัติงานอื่นๆ ประดับที่อกเสื้อเหนือกระเป๋าบนซ้าย สำหรับป้ายชื่อ ป้ายชื่อ และตำแหน่ง แสดงชื่อตัว ชื่อสกุล และตำแหน่ง ประดับที่อกเสื้อ เหนือกระเป๋าบนขวา สำหรับเข็มขัด ในข้าราชการชาย เข็มขัดทำด้วยด้ายถักสีกากี กว้าง สาม เซนติเมตร หรือสีเดียวกับกางเกง หัวเข็มขัดทำด้วยโลหะสีทอง รูปงูพันคบเพลิงมีปีก อยู่กึ่งกลางหัวเข็มขัด ในส่วนของข้าราชการหญิง ใช้เข็มขัดสองแบบดังนี้ครับ หนึ่ง ใช้เข็มขัดอนุโลมตามข้าราชการชาย โดยคาดกับขอบกระโปรง สอง ใช้เข็มขัดผ้าประเภทสีกากี หรือสีเดียวกับกระโปรง กว้าง สองจุดห้า เซนติเมตร หัวสี่เหลี่ยมผืนผ้า และเครื่องแบบพิเศษตามกฎนี้แบบใดจะต้องแต่งในโอกาสใดให้เป็นไปตามที่อธิบดีกรมควบคุมโรคกำหนด ทั้งนี้จนกว่าจะมีประกาศจากกระทรวงสาธารณสุข เรื่องเครื่องแบบและเครื่องหมายของเจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อประจำด่าน ตามพรบควบคุมโรคติดต่อ สองห้าห้าแปด จะผ่านการพิจารณาและประกาศบังคับใช้ในราชกิจจานุเบกษาต่อไป